และผู้ประกอบการรายแรก เป็นคู่แม่ลูกเจ้าของผลิตภัณฑ์แผ่นแก้วกำจัดขน ที่เคยผ่านการถูกโกงและถูกลอกเลียนแบบ แต่ร่วมฝ่าฟันกันมาได้จนถึงวันนี้
สวัสดีค่ะ Sharks หนูเจนิส และนี่คือคุณแม่ของหนูค่ะพนิชา เราเป็น Mother Daughter Duo ที่สร้างแบรนด์ไทยไปสู่ต่างประเทศค่ะ
นุ้ยอยากเป็นตัวแทนของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ที่ไม่มีเวลาแล้วก็อยากดูแลตัวเอง เรื่องกำจัดขนเป็นเรื่องที่จะต้องดูแลต้องกำจัดออก ไม่ว่าจะเป็นการแว็กการโกน หรือการเลเซอร์ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา
ตัวนี้คือแผ่นแก้วกำจัดขนค่ะ ใช่ค่ะ แผ่นแก้วที่สามารถกำจัดขนได้ง่าย ๆ ค่ะ เราแค่ถูบริเวณที่เรามีขน ขนก็จะหลุดแล้วค่ะ ไม่เจ็บด้วยค่ะ ไม่สะสมแบคทีเรีย ล้างทำความสะอาดง่าย พกพาง่ายด้วยค่ะ ภายใน 2 ปีเราสามารถทำยอดขายได้ 46 ล้านบาทค่ะ ตัวแผ่นแก้วตัวนี้เรามี patent ที่เมืองไทยแล้วนะคะ และ patent pending 153 ประเทศค่ะ
เราอยากให้สามารถเปิดกล่องและสามารถตัดเล็บกำจัดขนขัดเท้าได้อย่างง่ายดายเปรียบเสมือนกล่องยาสามัญประจำบ้าน
วันนี้เราจะขอสนับสนุนจาก Shark ค่ะ เราจะเอาแบรนด์ไทยไปสู่ตลาดโลกด้วยกันค่ะ กับเงินทุน 10 ล้านบาท 15%ค่ะ
นี่เป็นสครับกำจัดขนและอันนี้อะคะ
เป็นแท่งแก้วที่สามารถทำความสะอาดซอก
แคะซอกเล็บค่ะ
ซอกเล็บที่เหลือคือตะไบหมดแต่ว่าต่างชนิดกันเฉยๆถูกไหม
เล็บค่ะ ต่างชนิดการใช้งานต่างกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยไม่ได้มี patent ถูกไหมคะ
ไม่มี pattern ตอนไปเดียวกับโรงงาน
แต่อันนี้คุณก็ไม่ได้เป็นโรงงานของคุณเองอยู่ดีถูกไหมล่ะ
ไม่ใช่โรงงานแต่ว่าเรามี pattern
แล้วใครเป็นคนแนะนำอันแรกนะว่ากำจัดขนได้
คือเหมือนกับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่เขามีอยู่แล้ว ซึ่งเขาออกมาแบบมาแบบนี้ แต่เขาไม่กล้าลงทุนนี่ก็เลยเอ้ยใช่เหรอ แล้วก็มาลองดูกำจัดขนได้จริง ๆ พอกำจัดขนได้ปุ๊บนี่ก็วาดเลยเป็นรูปมะม่วง เพราะว่าพื้นที่เล็ก เราก็สามารถทำพื้นที่เล็กๆได้ ส่วนใหญ่ทำหลังแขนในพื้นที่ต่างๆได้
อ๋อพอปลดปั่นนี่ไปเลยเหรอ
ให้น้องมาเป็นตัวอย่างปั่นแค่นี้ก็หลุดแล้ว
ใช่ค่ะ
เจ็บไหมคะ
ค่ะ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บเลย
ไม่ใช้ทุกที่เลยเหรอ
ใช้ได้เกือบทุกส่วนค่ะ
ทุกที่ ไม่ผมเห็นมี secret secret secret
แผ่นแก้วกำจัดขนจะเป็น alternative ของ razor wax epilator และครีมค่ะ
แล้วตอนที่นุ้ยเริ่มขายอะค่ะเขาก็บอกว่าให้เธอไปจดสิทธิบัตรนะนุ้ยก็ไม่เชื่อไปจดทำไมของมาจากจีนมันจดไม่ได้หรอก แต่เขาพูดแล้วก็เราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ขายในนั้น เราก็เลยจดที่เมืองไทยก็เลยได้ แล้วเราก็ไปขายที่ต่างประเทศที่อังกฤษเป็นประเทศแรกค่ะ
เป็น patent หรือเป็นอนุสิทธิบัตร
อนุสิทธิบัตรที่เมืองไทย แต่ patent ของเมืองนอกค่ะ
ตอนนี้สัดส่วนขายที่ไหนมากกว่ากันคะในไทยหรือในต่างประเทศ
ต่างประเทศค่ะ
เมืองไทยเราไม่ได้ตีตลาดค่ะเคยจะทำอยู่ไปแม้กระทั่งร้านทำเล็บ
ออกบูธอะไรอะ
ออกบูธไปหมดค่ะ
แล้วเวลาขายไปต่างประเทศนี่ส่งไปยังไงคะมี distributor ที่นู่นมี
เพื่อนแม่เขาอยู่อังกฤษถ้าเราหาออเดอร์ได้เขาจะช่วยแพ็คส่งให้ที่นั่น
แล้วเจนิสก็ทำด้านการตลาดทำเว็บไซต์แล้ว
ส่งไป
คือขายออนไลน์ในเว็บไซต์อังกฤษ
ก็โฆษณาทั้งหมด TikTok
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
ที่เราขายคือในเว็บไซต์ทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ก็หนูก็สร้างเว็บไซต์ของตัวเองเอาผลิตภัณฑ์ของเราเข้า
ออนไลน์ทั้งนั้น Amazon
Amazon
นุ้ยก็ให้เขาเลยอ่ะ 30% ให้เลยไม่ต้องลงทุนนี่ลงทุนอย่างเดียวเขาแค่แพ็คและส่ง
เพราะว่าเขา believe เราตรงนั้นบอกว่าโอเคส่งมานะเขาไม่ได้หวังอะไรเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เงินมาเงินก็จะลงที่ company ที่อังกฤษ ก่อนที่จะมาหาเราแล้วก็แค่รับเงินปันผลออกมา
เราได้จดบริษัทที่อังกฤษอเมริกาด้วยค่ะแต่ตอนเราเริ่มเราจดที่อังกฤษแล้วเขา manage ทุกอย่างหมดเลยเพราะว่าเขาเป็น accountant เราเชื่อมั่นว่าตัวเลขเขาต้องเป๊ะเขาต้องอยากได้กำไรให้บริษัทแน่นอนเพราะเราก็ได้แบ่งผลออกมาแต่ว่าเรา find out ว่าโอเคเขาจดบริษัทวันที่1แต่วันที่3อ่ะเขาชื่อเราออก แต่เราไม่รู้ตอนเราขอเขาก็ให้ตรงที่เรามีชื่อเราอยู่ช่องตรงนั้นแล้วตอนเราไปดูบริษัทอีกรอบนึงมันเริ่มแปลกแล้วที่หนูบอกเรื่องเงินเข้าบัญชีส่วนตัวไม่ใช่บัญชีของธุรกิจที่อังกฤษแต่เรา find out ตอนเราไปเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตอนนั้นช่วงโควิดกำลังจะหมดอะค่ะเราได้ไปอังกฤษก็มีการถกเถียงกันตอนนี้อังกฤษเราได้บริษัทกลับคืนมาแล้ว
ยอดขายปีที่แล้วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ปีแรกเราขายได้20ล้าน ปีที่2ขายได้26ล้านปีนี้ปีที่3ของเรายอดขายล้านหนึ่งค่ะ
แล้วทำไมมันเหลือแค่ล้านเดียวครับ
คิดว่าทาง factory อะค่ะเขาไปขายให้เจ้าอื่นด้วย ทีนี้ทางด้านอื่นเขาก๊อปปี้เราพวกอเมริกาแล้วก็จีน
แล้ววันนี้ถ้าสมมติผมจะไปทำเหมือนกันเนี่ยความก๊อปมันง่ายขนาดนั้นเลย
ไม่ได้ค่ะ
Pattern ของเรา cover ไม่ใช่ดีไซน์อย่างเดียวนะคะรูปทรงจะเป็น utility ด้วยค่ะก็คือถ้าเป็นแก้วแล้วกำจัดขนได้อันนั้นอยู่ใต้สิทธิบัตรของเราค่ะ
มาจาก
การที่มีเงินลงทุนจาก Shark เนี่ยปีหน้ายอดขายกับปีถัดไปยอดขายจะเป็นยังไงครับ
ไม่ต่ำกว่า20ล้านค่ะ
ที่ทำมา2 ปีมียอด40กว่าล้านนี่มีกำไรเก็บไว้มั้งไหมครับ
กำไรจริงๆเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด เริ่มแรกนุ้ยขายคอนโดที่ส่งลูกไปแล้วก็เอาเงินมาลงทุนแล้วก็ใช้เงินตรงนี้ค่ะหมุนไปหมุนมาเพราะฉะนั้นเงินที่อยู่ในบริษัทเป็นเงินที่เรา ใช้จ่ายทำอะไรอยู่
ปัจจุบันนี้คุณนุ้ยมีรายได้จากทางอื่นด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ Secret Make-up อย่างเดียวค่ะ
เอาแล้วปีที่แล้วที่ขายได้ทั้งปีล้านเดียวแล้วยังไงนะ
ก็ขายบ้านค่ะ
เราก็ทำทุกอย่างเพื่อจะให้บริษัทอยู่ได้
เมื่อก่อนเราสองคนแม่ลูกอะค่ะทำแต่ออนไลน์จนเดือนธันวาแล้วเรารู้สึก ว่าเอ๊ะเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วลูกเพราะน้องก็มีปัญหา
last year
คือไม่มีความสุข
ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าหนูทำเพื่ออะไร หนูแค่รู้ว่าโอเคหนูอยากช่วยแม่ แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าโอเคหนูอยาก prove ตัวเองให้คนเห็นว่า หนูอ่ะเพราะหลายคนก็บอกว่าอ๋ออายุน้อย ไม่ควรทำด้านนี้เลยอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้มีความสุขไหมคะ อายุเท่าลูกสาวพี่เลยเนาะค่ะ แต่ว่าการทำธุรกิจถ้าเราจะลงทุนร่วมกันเนี่ยความหวั่นใจหนึ่งก็คือว่าส่วนที่คุณมีจริงๆเนี่ยคือแค่ผลิตภัณฑ์บวกกับ patent ที่คุณกำลังจะจดได้ เราต้องมีค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปไล่ปิดไล่ฟ้องไล่แจ้งเจ้าของเว็บไซต์ต่างๆว่าเอ้ยมันมีของก๊อปของฉันนะเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยตรงนั้นเป็นงานที่ต้องบอกว่าเหนื่อยเป็นต้นค่าใช้จ่ายแล้วก็ดูไม่สนุก วันนี้เนี่ยน่าจะต้องขอผ่านค่ะ
แผนการน่าจะยังไม่ชัดเจนเรื่องตัวเลข 2 ปีที่แล้ว 40 กว่าล้าน ปีที่แล้ว 20 กว่า แล้วปีนี้ล้านหนึ่งแล้วก็บอกว่าจะเป็น 20 กว่า ผมคิดว่ามันยังไม่ได้มี assumption ที่ชัดเจนที่จะมา back up ให้เราเข้าใจว่าตัวเลขนี้มาจากไหน แล้วก็เหตุผลอะไรที่มันลดลง และเหตุผลอะไรที่มันจะขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ขอผ่านไปก่อนนะครับ
ด้วยความที่ยอดขายมันลดลงแล้วเราก็ยังอยู่ในจุดที่มันมีปัญหาเรื่อง patent เรื่องอะไร ซึ่งก็ต้องมา prove กันในอนาคต เดี๋ยวนี้ก็อาจจะขอผ่านณจุดนี้ไปก่อนนะครับ
ผมชอบในการสู้ของเขาทั้งสองคนนะครับ แต่ด้วย Product อันนี้ถ้าสมมติมันมาวันที่ตัวเลขที่ดีอยู่เนี่ยธุรกิจนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจ ทำให้ดีลนี้อาจจะต้องขอผ่านไปก่อน
บังเอิญเราไปพูดถึงปัญหาของเรานะแล้วก็เรื่องสิทธิบัตรก็เลยเป็นข้อความเสี่ยงของนักลงทุนแหละ แต่ว่าศักดิ์ศรีคนไทยไงไปทั่วโลกยิ่งน่าสนใจ ผมขอเสนอ 10 ล้าน 40% ครับ
Shark ประพลได้ยื่นข้อเสนอที่ 10 ล้านบาทแลกกับหุ้นส่วน 40%
ขอคุยกับลูกสาวก่อนนะคะ
คุยเลยครับคุยเลยครับ
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่คุณเจนิสและคุณแม่ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะตอบรับข้อเสนอจาก Shark ประพลหรือไม่
ขอบคุณมากค่ะสำหรับ offer เราขอ counter offer ค่ะ เราขอ counter offer ว่าภายใน 3 ปีเราจะคืนเงินทุน 10 ล้านบาท แล้วขอหุ้นกลับ 20% ค่ะ
คุณเจนิสและคุณแม่ได้ขอต่อรองกับ Shark ประพล ด้วยเงื่อนไขว่าภายใน 3 ปีจะขอคืนเงินทุนให้ 10 ล้านบาทและขอหุ้นคืน 20% Shark ประพลจะตัดสินใจอย่างไรไปชมกันครับ
ผมรับครับ เสียเวลา
ยินดีด้วยนะครับ
เป็นสิ่งที่เรา รอมานานแล้วค่ะต่อไปคือการพิสูจน์ตัวเองค่ะเราจะสร้างยอดขายให้ทั่วโลกเป็นที่รู้จักค่ะจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวังค่ะ
ผิดหวังค่ะ